สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MayMe klp นะคะสำหรับวันนี้เมย์มารีวิวนวนิยายวายเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เมย์แบบชอบมากมากมากนะคะ เป็นเรื่องนี้เลย ใครฆ่าองค์ชายใหญ่ค่ะ เรื่องนี้นะคะจะเป็นแนวย้อนเวลานะทุกคน แล้วถ้ามองจากหน้าปกเนี่ยก็คือจะรู้เลยเป็น feel แบบยุคจีนแบบโบราณมีความแบบวรยุทธ์แบบฟันดาบอะไรอย่างนี้ ในส่วนของตัวละครนะคะ เมย์ต้องออกตัวก่อนเลยนะว่าถ้าอ่านชื่อผิดเนี่ยอย่าว่ากันนะ เพราะว่ามันเป็นชื่อจีนแล้วคือเราอ่านไงไม่ได้ฟังเลยไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมนะคะ พระเอกของเราเนี่ยชื่อว่าลู่ถิงอี้ ส่วนนายเอกของเรานะคะ ชื่อว่าเย่ซือวิน ออกเสียงผิดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ พระเอกของเรานะคะพี่ลู่เรียกชื่อนี้แล้วกันเนอะกลัวเรียกชื่อเขาผิดนะคะ พี่ลู่เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนบุรุษที่มีความหล่อแต่ก็มีแอบแบบมีใบหน้าที่งดงามอะไรอย่างนี้เนี่ยถ้ามองจากหน้าปกเนี่ยก็คือเป็นบุรุษชุดขาวที่มีความแบบงดงามเป็นคุณชายอย่างนั้นเลย เขาจะมีความแบบฉลาดมากๆ แต่ก็มีความเจ้าเล่ห์เหมือนกันนะคะ พระเอกคนนี้นายเอกของเรานะคะ เย่ซืออิน เขาเป็นองค์ชายใหญ่ที่มีใบหน้าที่งดงามมากๆ เพราะว่าแม่ของเขาเนี่ยคือเป็นเหมือนหญิงสาวที่มีความงามมากๆ คืองามล้มเมือง feel ประมาณนั้นเลยนะ แล้วคือองค์ชายใหญ่ก็เหมือนได้ใบหน้าของแม่มาก็มีความแบบงดงามมากๆนะคะ องค์ชายใหญ่เนี่ยด้วยนิสัยของเขาในเรื่องนะ จะเป็น feel เหมือนเป็นองค์ชายที่ไม่ได้สนใจงานอะไรเกี่ยวกับพวกราชวังหรือแบบบัลลังก์เลย เขาเป็นเหมือนองค์ชายที่ว่างงานนะทุกคนชอบของสวยๆงามๆแล้วก็ขอให้ได้กินอิ่มนอนหลับคือเขาก็พอใจในสิ่งนี้แล้วอะทุกคนเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ องค์ชายใหญ่ของเรามาในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ ก็จะมี spoil นิดนึงนะทุกคนคือเรื่องนี้เป็นเรื่องราวขององค์ชายใหญ่แห่งต้าเซีย ก็คือนายเอกของเรานะคะ องค์ชายใหญ่เนี่ยตายตอนตัวเองอายุ 20 แล้วเหมือนได้ย้อนเวลากลับมาฟื้นขึ้นมาเป็นเด็กอายุ 12 อีกครั้งนะทุกคน แต่การตายขององค์ชายใหญ่เนี่ยเป็นอะไรที่ปริศนามากๆ เพราะองค์ชายใหญ่จำไม่ได้เลยว่าใครเป็นคนที่ฆ่าเขา แต่เขาอะจำความรู้สึกได้นะทุกคนว่า ตอนเขาตายอะเขารู้สึกแบบเจ็บปวดแล้วก็รู้สึกทรมานมาก เป็นดาบนะคะที่แทงแบบแทงทะลุหัวใจของเขาเป็นการตายที่ทรมานนะจำไม่ได้ว่าใครฆ่าแต่จำความรู้สึกได้ว่ารู้สึกเจ็บปวดและทรมานพอกลับมาอายุ 12 อีกครั้งเนี่ยองค์ชายใหญ่เนี่ยก็เกิดความกลัวแบบตัวเองอาจจะโดนฆ่าอีกหรือเปล่า เขาก็เลยพยายามทำตัวให้น่ารักบวกความใส่ซื่อแบบเด็กๆ แล้วก็พยายามเข้าหาคนอื่นนะคะ เพื่อที่จะได้ลดโอกาสที่ตัวเองอ่ะจะโดนหมายหัวหรือว่าโดนฆ่าตาย ซึ่งในระหว่างเนี้ยองค์ชายใหญ่ก็พยายามสืบนะว่าใครอ่ะเป็นคนฆ่าเขาในชาติที่แล้ว จะเป็นบรรดาน้องชายของเขาหรือว่าเป็นบิดา หรือว่าจะเป็นหนึ่งในสามสามีและสี่อนุของเขานะคะ ซึ่งเมย์จะบอกเลยว่าไอ้สามสามีสี่อนุของเขาเนี่ยหนึ่งในนั้นนะคะ มีพระเอกของเราด้วยค่ะ เรื่องราวของพระเอกนะคะ พี่ลู่ที่เคยเป็นหนึ่งในสามสามีสี่อนุขององค์ชายใหญ่ในชาติที่แล้วเนี่ย ในส่วนตรงเนี้ยเมย์จะไม่ขอ spoil นะ แต่พอเหมือนชาติเนี้ยเขาได้กลับมาเจอกันตั้งแต่เด็กๆอะเนาะมันก็จะมี moment แบบน่ารักน่ารักเราอ่านไปแล้วเราก็จะยิ้มตามนะคะ และด้วยความที่พี่ลู่เนี่ยเขาเหมือนเป็นคุณชายที่แบบว่ามีความเจ็บออดๆแอดแอดร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง องค์ชายใหญ่ของเราเนี่ยก็มีความรู้สึกสงสารอยากดูแลอยากทนุถนอมและอยากปกป้องพี่ลู่นะคะ อยากปกป้องพระเอกของเราแบบมากๆ ซึ่งในส่วนตรงเนี้ยบางครั้งอะเมย์ก็รู้สึกแบบหมั่นไส้ในตัวพี่ลู่นะ เพราะบางทีอะเขาแบบไม่ได้ป่วยจริงแต่แกล้งป่วยเพื่อที่แบบอยากจะอ้อนองค์ชายใหญ่ให้องค์ชายใหญ่มาดูแลอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็เป็น moment ที่น่ารักนะ แต่พอเราอ่านไปเราก็จะรู้สึกแบบหมั่นไส้ในตัวพี่ลู่อะทุกคน เมย์ต้องบอกเลยว่านิยายเรื่องนี้คือแบบสนุกสนุกมากๆจริงๆ แล้วเมย์แบบโคตรของโคตรชอบอะเมย์ใช้คำนี้เลยนะว่าเมย์โคตรชอบเรื่องนี้เลย ถ้าจากอันดับ1 ถึง 10อะคือเรื่องเนี้ยติดแน่ๆหนึ่งในนั้นอะ1 ถึง 10นะคะ คืออยากให้ทุกคนได้ลองอ่านจริงๆ เพราะว่ามันสนุกมากๆ อ่านแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยนะทุกคน ส่วนภาษาในเรื่องเนี่ยด้วยความที่มันเหมือนเป็น feel ยุคจีนโบราณแล้วก็มีความราชวงศ์อะเนาะ มันก็จะมี feel เหมือนภาษาราชาศัพท์มานิดนึง แต่ว่าแบบไม่ได้แบบเยอะหรือดู feel แบบทางการมากมายอะไรขนาดนั้นนะคะ อยากให้ทุกคนลองอ่านจริงๆ มันสนุกมากๆนะคะ ในเว็บเนี่ยยังมีเปิดให้อ่านอยู่นะทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้แบบเปิดให้ครบทุกตอน แต่ถ้าใครอยากอ่านจบเนี่ยอ่านให้ครบแบบไม่สะดุดเนี่ยต้องซื้อเล่มแล้วนะทุกคน ซื้อเล่มมาดู นอกจากเนื้อเรื่องที่สนุกแล้วเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่เมย์อยากอวยเลยก็คือแบบภาพหน้าปก เพราะหน้าปกของเล่มเนี้ยสวยจริงๆ คือเหมาะกับการที่แบบว่าซื้อมาเก็บสะสมไว้อะซื้อมาแล้วไม่รู้สึกเสียดายตังค์เลยที่ซื้อเล่มมา เพราะว่ามันสวยมากจริงๆนะคะ แล้วเรื่องเนี้ยมันจะมีทั้งหมดอะ4เล่มนะทุกคนแบ่งออกเป็น2ภาค คือภาคเยาว์วัยกับภาคเติบใหญ่นะทุกคน เดี๋ยวให้ดูภาคเยาว์วัยหน้าปก เพราะว่าเอามาต่อกันแล้วมันสวยจริงๆนะ นี่จะเป็นภาคเยาว์วัยนะคะทุกคน ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นภาคเติบใหญ่นะ คือเมย์ก็ไม่แน่ใจนะว่าภาพในกล้องมันจะกลับหรืออะไรไหม ถ้าสมมติมันกลับเนี่ยเดี๋ยวเมย์จะลองหาภาพที่แบบเป็นรูปเล่มมันต่อกันนะคะ แล้วก็จะเอาให้ดูนะ เพราะว่ามันสวยจริงๆนะทุกคน คือไม่เสียดายตังค์อะถ้าซื้อเล่มมาเก็บไว้อะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนวนิยายวายชื่อเรื่องว่าใครฆ่าองค์ชายใหญ่นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยลองเปิดอ่านในเว็บก่อนได้นะ หรือถ้าใครเห็นหน้าปกแล้วรู้สึกแบบว่าสะดุดตาซื้อมาเก็บไว้เมย์บอกเลยว่าไม่เสียดายตังค์จริง ๆนะคะ แต่อยากให้ทุกคนได้ลองอ่านนะเพราะว่ามันสนุกจริง ๆ สนุกแบบมากๆ เป็นนิยายอีกเรื่องหนึ่งที่เมย์แบบแนะนำเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เมย์ไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย